นั่งรถมาหลายชั่วโมง4 ชั่วโมง ถึงละมากับคณะเขาใช้น้ำร้อนต้มบ้างก็เจ๊ไม่เห็นเขามีบ่อน้ำร้อนแบบเราเนี่ยเรามีน้ำพุร้อนเห็นไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะ สมาคมอุทยานป่าไม้นะคะ สนุกนะคะจริงๆ ที่พักที่อำเภอฝางเนี่ยที่จะเข้าไป ขึ้นดอยเขามีบ้านพักให้เช่าหลังหนึ่ง 2,000 บาทมี2เตียงนอนได้4 คน6 คนก็ได้ถ้านอนกับพื้นถ้ายอมห้องน้ำห้องเดียวทนได้นะคะโอ้ยดีเลยนี่เจ้เล้งขอเช่าบอกขอเช่าไม่เอาบ้านพักฟรีคือมากับ สมาคมอุทยานเนี่ยเขาคงได้บ้านพักของข้าราชการฟรีเพราะนั้นความบ้านพักข้าราชการเนี่ยจะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยก็คือห้องน้ำห้องท่านอนตั้ง8 9 10 คนห้องน้ำห้องเดียวตายแน่เลยเจ้เล้งตายเจ้เล้งทนไม่ได้นะก็ทีนี้ก็ขอเช่ามีแอร์มีอะไรสะอาดสะอ้านมากันนะคะสุดยอดกว่าที่อื่นเลยค่ะวันนี้จะไปขุนน้ำนางนอนนะคะเดี๋ยวตามกันไปค่ะ ขณะนี้เรามาถึงขุนน้ำนางนอนแล้วนะคะโอ้โหนี่มากับหัวหน้าอุทยานเก่าเขาก็ มีอภิสิทธิ์เข้ามาพาจอดรถด้านในซึ่งแถวนี้จะไม่มีคน เข้ามาได้เท่าไหร่นะส่วนมากต้องนั่งรถสองแถวเข้านั่งไม่ใช่เขาจะมีรถกอล์ฟคันใหญ่พาเข้ามาก็คนก็มาเที่ยวแต่ยังไม่เยอะมาก
เป็นหน่วยซีนค่ะ เป็นหน่วยซีนให้หน่วยซิล
ตอนนี้แล้วหน่วยซีน
เป็นหน่วยซีนให้หน่วยซิลค่ะ
ทำไมสวยขนาดนี้
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานปั้นค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าการปั้นปูนเทียมไม้
อ๋อปูนเทียมไม้
ใช่ค่ะ ก็คือปูนแล้วก็การลงสีให้เป็นเหมือนไม้ค่ะ
เปิดไว้นะ เปิด
ภาพวาดอยู่อาคารนี้ของอาจารย์เฉลิมชัยค่ะแต่จะพามาดู
นี่เป็นที่แถลงข่าวของผู้ว่า
อาคารนี้ก่อน เพราะว่าอาคารนี้จะเป็นอาคารที่ท่านผู้ว่าแถลงการ และเราก็มีโมเดลในการจำลองถ้ำให้ดูว่าลักษณะของถ้ำหลวงเป็นยังไง เด็กถึงไม่ถึงไปติด เราดูโมเดลตรงนี้เราจะได้เข้าใจแล้วก็เดี๋ยวเราชมภาพวาดอาคารอาจารย์เฉลิมชัยเสร็จแล้วเราค่อยไปชมปากถ้ำแล้วก็ไปกราบสักการะศาลเจ้าแม่นางนอนกันนะคะไม่ต้องถอดรองเท้านะคะเรียนเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวนกจะพาทุกท่านไปชมบริเวณปากถ้ำด้านโน้นค่ะ ลักษณะของถ้ำที่นี่จะเป็นทางขึ้นลงขึ้นลงกว้างแล้วก็แคบกว้างแล้วก็แคบ ภารกิจเราแบ่งภารกิจในการกู้ภัยเป็น5 part ภารกิจค่ะ ภารกิจแรกก็คือภารกิจค้นหาภายในถ้ำซึ่งจะเป็นทีมซิลช่วยในการค้นหาค่ะ ภารกิจที่2เป็นภารกิจในการปิดตาน้ำค่ะ กรมชลประทานบอกว่า 70% น้ำไหลลงถ้ำค่ะ ฉะนั้นเราต้องหาปิดตาน้ำบนภูเขาทั้งหมดค่ะภารกิจ
แล้วเจอไหมฮะเจอตาน้ำไหม
เจอค่ะ แล้วก็ปิดทำได้ค่ะ และภารกิจที่3ค่ะ คือภารกิจในการเจาะบ่อบาดาลแล้วช่วยเราดูดน้ำออกมา
อืม
เราเจาะบ่อทั้งหมดประมาณ 16 บ่อ บริเวณปากถ้ำหลวง 3 บ่อ และส่วนบริการที่อยู่สระมรกตขุนน้ำนางนอนอีก 13 บ่อค่ะ ภารกิจที่4 ค่ะ ตอนนี้ค่ะ นักสำรวจร่วมกับกรมทรัพยากรธรณี กรมอุทยาน และร่วมกับมิสเตอร์วอนอันสเวิร์ธบอกว่า ที่ขุนน้ำนางนอนมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเรียกว่าถ้ำทรายทองค่ะ ตอนนี้ถ้ำทรายทองกับถ้ำหลวงมันเชื่อมกัน
อืม
ตอนในการค้นหาเนี่ยค่ะ เราได้มีการเปิดปากถ้ำทรายทองเพื่อช่วยระบายน้ำและทีมท่อซิ่งที่มาจากนครปฐมและสมุทรสาคร ไปช่วยระบายน้ำตรงนั้นเพื่อเอาน้ำเนี่ยค่ะไหลลงไปนาของชาวบ้านค่ะนั่นคือภารกิจที่ 4 ภารกิจที่ 5 คือภารกิจการหาโพรงค่ะ เราพบโพรงบนภูเขาเนี่ยค่ะทั้งหมด 109 โพรง โพรงที่ลึกที่สุดก็คือ 600 เมตรค่ะ ตัวถ้ำหลวงเนี่ยค่ะเราก็ย้อนมาคุยถึงตัวถ้ำหลวงเป็นถ้ำที่มีความยาวอันดับที่ 4 ของประเทศไทยค่ะ
อืม
ยาวอยู่ที่ต่อจากตรงนี้ไปนะคะ
เดิน
10.3 กิโลเมตร น้องมาติดอยู่ที่เนินนมสาวค่ะ จากปากถ้ำถึงจุดเนินนมสาวตรงนี้
โอ้เกือบสุดถ้ำเลย
2.3 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ แต่ใช้ระยะเวลาในการเดินและดำ 6 ชั่วโมงค่ะ แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ฝนตกสะสมเยอะ ตอนนั้นคือพายุมังคุดเข้า ฝนตกสะสม 5 วันติดต่อกันเลยค่ะ ฉะนั้นน้ำมันเลยมาก่อน น้องก็เข้าไปเดือนมิถุนาซึ่งที่ทุกทีเรามีป้ายประกาศเตือนว่า ทุกวันที่ 1 ของเดือนกรกฎาคมเราจะงดให้เข้าถ้ำหลวง
อืม
เรามีป้ายประกาศแต่น้องมาเดือนช่วงวันที่ 23 ฉะนั้นวันที่ 23 เดือนนั้นนะคะปีที่แล้วเนี่ยเป็นวันที่น้ำขึ้นน้ำลงในวันเดียวกัน คือเข้าไปอ่ะ
อืม
น้ำมันแห้งใช่ไหมคะแต่พอกลับออกมาน้ำปิดรูตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็คือจุดที่แคบที่สุดค่ะ ซึ่ง จุดที่แคบที่สุดเนี่ยใช้ระยะเวลาในการดำเนี่ยค่ะ ทีมดำน้ำซิลนะคะ 450 เมตร ใช้เวลาดำ1 ชั่วโมง
โอ้
คือว่าเวลาน้ำอุณหภูมิของน้ำก็ 19 องศา ค่ะ
เด็กที่ไปยืนอยู่ยืนตรงไหน
นี่ค่ะ อยู่เนินนมสาวตรงนี้ค่ะ
อืม
ที่ไม่มีน้ำ
ใช่ค่ะหาจุดเนิน
มีอากาศ
เก่งนะ
ใช่ค่ะแต่ไม่มี
เขาปีน
ฮะเนี่ย
อากาศ
จากนี้ขึ้นไปก็ค่อยขึ้นไปใช่ไหม
มีอากาศใช่ไหม
ใช่ค่ะพอเรารู้แล้วว่าจะทำยังไงให้น้องออกมาก่อนหน้านี้ค่ะนายกสมาคมน้ำบาดาลท่านไปติดอยู่ในถ้ำไปเรื่องเรวังระบบในการของเจาะน้ำบาดาลท่านไปติดซิลจะพาท่านออกมา
มีอากาศ
ใช้วิธีการดำลง ซิลพาดำลงค่ะ ท่านฝืน ดำขึ้นออกมาทำให้ได้รับอุบัติเหตุศีรษะ
อืม
ก็แตกไป เราก็เลยรู้ว่าอ๋อจะพาน้องออกมาโดยวิธีการฉีดยาสลบค่ะ
อื
ยาสลบเข็มหนึ่งจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ1ชั่วโมง ช่วงที่ยากที่สุดก็คือช่วงนี้ ตั้งแต่เนินนมสาวไปถึงจุด3แยก จุดที่แคบเนี่ยค่ะ ใช้เวลา1ชั่วโมง ทำงานแข่งกับเวลามาก ตรงนี้น้องจะโดนฉีดยา โดยคุณหมอภาคเป็นคนฉีดยาให้นะคะ แล้วผูกตัวติดกับนักดำน้ำต่างประเทศ พอพ้นจากจุด3แยกนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ซิล4คนต่อน้อง1คน รับผิดชอบน้องนอนอยู่ในเปนี้ ค่ะ
แล้วก็ลากตามน้ำไป
แล้วก็ลากออกไป จุดไหนที่เป็นเหวลึกจะใช้ผ่าน zipline พาออกมาค่ะ ก็ระยะเวลาถึงนกถึงบอกว่าจากปากถ้ำถึงจุดเนินนมสาว 2.3 กิโลเมตร ใช้เวลา 6 ชั่วโมง
โห
ในการพาน้องออกมาค่ะ ไปกลับก็ 12 ชั่วโมง ฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมเนี่ยค่ะ เราจะไม่พาน้องออกมาได้ทั้งหมดเพราะว่าอะไรมันใช้เวลานาน และนักดำน้ำมีแค่ 4 คน คนนักดำน้ำเนี่ยค่ะเขาจะต้องมีการพักฟื้นร่างกายของเขาอย่างน้อย 8 ชั่วโมง ถึงจะสามารถดำน้ำต่อได้ค่ะ ฉะนั้นก็คือมันก็เลยแบ่งพาสภารกิจไปทั้งอีก 3 วันก็คือ 8 9 10 วันที่ 10 นี่ก็คือ พี่จิมนักดำน้ำมาอีกคนนึงมาเสริมก็ได้ออกมา น้องก็ออกมาได้ 5 คนก็ครบ 13 คนพอดีค่ะ
อ่ะมา เอาไงวะ ใครมาจับกูหน่อย จับยังไง ขึ้นไง 1 2 3วันนี้ ก่อนจะกลับนะคะ เราก็มากินอาหารอาขา ร้านอาหารอาขานี่พระเจ้าอยู่หัวร.9ของเราท่านทรงมาสอนให้แถวนี้ปลูกกาแฟ แรกๆก็เอา โรบัสต้ามาก่อน แต่เดี๋ยวนี้มีอาราบิก้าแถวนี้กาแฟเยอะเลยนะคะอาราบิก้าอะไรแถวนี้มีที่เที่ยวเยอะถ้ำเขาหมี เดี๋ยวเราจะไปดอยแม่สรองกันนะคะ ก็แวะเที่ยวไปเรื่อยๆกลับบ้านสว่างพอดี เจอดอกไม้นี่อะไรก็หยุดไม่อยู่นะคะสวยมากดอกกล้วยไม้ใหญ่มากสะอาดร่มรื่นกว่าสมัยก่อนเยอะนะคะ อากาศดีมากเลยนี่เรามาสายนะคะ ดีว่าช่วงนี้อากาศดี ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนคงเอาเรื่อง แต่ถ้ามาเช้าๆมีไอหมอกค่ะ เย็นสบาย
เพียงลืมตา เมื่อพบกับวันใหม่ ที่ดูสดใส และสวยงามกว่า
สวัสดีค่ะเย็นสบายเหมือนอยู่ต่างประเทศต่างประเทศยังไม่เย็นเท่านี้นะคะไอ้นี่เย็นแบบสดชื่นชื่นหน่อยต่างประเทศเย็นแบบแห้งๆอากาศดีๆเย็นๆอย่างเงี้ยแนะนำนะคะทุกท่านมาเที่ยวนะคะอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกดอยผ้าห่มปกนี่เป็นดอยที่สูงอันดับ2ในเมืองไทยนะคะเดี๋ยวเราจะไประหว่างดอยสันจุที่จะติดชายแดนพม่านะคะ โอกาสแบบนี้ไม่ค่อยมีนะคะนี่เรามาอยู่สันเขาระหว่างไทยกับพม่า เนี่ยถนนขั้นกลางแค่นั้นเนี่ยค่ะดูนะคะเนี่ย ถ้าเป็นธรรมดาเข้าไม่ได้นี่พอดีมากับคณะผู้ใหญ่เขาเลยพาเข้ามาเนี่ยค่ะสันเขานู่นเป็นพม่านะคะ อันนี้เป็นจุดนะคะชมวิวสันจุเทือกเขาแถวนี้เป็นแดนความมั่นคงระหว่างชายแดนพม่ากับไทยนี่ที่วิ่งเมื่อกี้วิ่งสันเขาหมดเลยนะคะนี่เจ้เล้งนั่งในรถก็เลยไม่ได้คุยกัน ที่เราวิ่งตรงนี้เป็น สันเขาทั้งหมดของพม่ากับไทย เนี่ยค่ะดูสิคะสวยมากเลย สวัสดีค่ะ เย็นนี้นะคะ เราก็มีอาหารที่เราทำเองบ้าง ของที่นี่เขาทำก็อร่อย แต่บางทีเราอยากกินของแปลก มาที่นี่ก็อยากกินอะไรที่อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำสุกี้เห็ดกับผัก โดยที่ไม่มีเนื้อสัตว์ แต่เราใส่ผงซุปผักแทนนะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์วันนี้ สวัสดีค่ะ เช้านี้ของวันที่ ศุกร์ <laughs> สามหรือสี่ สี่โอ้เห็นไหมเที่ยวจะลืมวันลืมเดือน เช้านี้ของวันที่4นะคะ เราก็เริ่มเตรียมตัวลงจากดอยผ้าห่มปก ลงไปที่ ข้างล่างทริปนี้ตอนเช้าเอาแล้วนะคะพร่ำเยอะเลย มีเวลา แล้วก็เดี๋ยวสายๆว่ากันอีกที ก็เที่ยวแหลกแล้วไม่ค่อยได้ถ่ายบางทีเจ้เล้งไปนั่งรถโฟร์วิวลมมันแรง หนาวมากเลยเมื่อวาน หนาวจนนั่งไม่ได้ ตอนแรกทำฮึกเหิม ตอนหลังบอกกูไม่ไหวแล้วไปนั่งในแคปเจ้เล้งนั่งรถไอ้กระบะไอ้ตอนหลังเจ้เล้งนั่งไม่ค่อยได้เพราะหลังเจ้เล้งเนี่ยไม่ดีคือเคยผ่าตัดหลังเปลี่ยนหมอนรองกระดูก4 5 6 มา พอนั่งของที่มันไม่พอเหมาะกับตัวเราปวดหลังมากเลย ไม่อยากได้นั่ง นั่งแบบแข็งๆน่ะดีกว่ามันไม่ปวดหลังนะคะ เพราะนั้นรถเจ้เล้งที่นั่งมันก็เป็นรถดีหน่อยก็จะไม่มีการปวดหลังนั่งรถไม่ดีปั๊บจริงๆนะคะไม่ใช่กระแดะแต่สุขภาพมันไม่ได้จริงๆ วันนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ตอนนี้เรากำลังจะพามากินสุกี้ยูนานกับขาหมูหมั่นโถนะคะแถวนี้อร่อย เจ้เล้งเคยมาทานนานแล้ว10 กว่าปีกับรัฐมนตรีช่วยคลังนะคะ อร่อยใช้ได้เลยค่ะ รูปเป็นตำนานของคนจีน ซึ่งนักเขียนจีนคนหนึ่งเวลาวาดขึ้นมา ดังๆเนี่ยใบละหลายล้านบาทนะคะ เขาก็เขียนเป็นตำนาน คนจีนจะมีดอกบัวใช่ไหมฮะ ดอกเหมยพวกเนี้ยให้เราดูต้นสวยๆก็คือพวกนี้แหละค่ะ ถ้าเข้ามาเนี่ยเขานั่งได้เลยนะคะ วาดได้สวยงามเลยค่ะ ดูสิคะแต่ละต้นเนี่ย มันมีเอกลักษณ์และความสวยของมันเอง มันสุดที่จะบรรยายออกมาเป็นคำอะนะคะ เจ้เล้งเนี่ยไม่ค่อยเคยมีความละเอียดอ่อนพวกนี้ ชอบไม่ชอบ แต่ไม่เล้าหรือ ดูก็ชอบแต่ไม่ใช่ทั้งวันมาเฝ้า ดูนกตัวเดียวบิน ไม่เป็นค่ะอย่างนั้น พูดดังเดี๋ยวเขาด่าเอา